นี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับศูนย์สุขภาพดี wellness centre โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลกค่ะ ซึ่งการให้บริการของเรานะคะ จะเป็นการส่งเสริมสุขภาพตามกลุ่มวัยทำงานและผู้สูงอายุนะคะ สอดคล้องกับนโยบายของกรมอนามัยนะคะ ด้าน lifestyle medicine ค่ะ เดี๋ยวไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ ซึ่งการให้บริการของเรานะคะ จะมีการคัดกรองภาวะสุขภาพ การประเมินภาวะสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยง หลังจากที่ทุกท่านเข้ามานะคะ ก็จะมาที่ Smart OPD นะคะ ซึ่งตัว Smart OPD นี้จะเป็นการคัดกรองภาวะสุขภาพเบื้องต้นค่ะ หลังจากที่ท่านประเมินภาวะสุขภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็จะมาที่จุดนี้เลยค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดซักประวัติและตกลงบริการโดยเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ ท่านสามารถเลือกตรวจสุขภาพตามกลุ่มวัยของท่านได้เลยค่ะ ซึ่งการให้การบริการของเรานะคะ จะมีเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะ อย่างเช่นการตรวจวัดความแข็งตัวของหลอดเลือด ABI ค่ะ ภายในจุดบริการของเรานะคะ จะมีเครื่องฟอกอากาศนะคะ เพื่อลดภาวะการติดเชื้อในทุกๆห้องนะคะ นอกจากนี้เรายังมีเครื่องตรวจคัดกรองและรักษาโรคกระดูกพรุนโดยการตรวจวัดมวลกระดูกด้วยเครื่อง BMD ค่ะ ระหว่างที่ท่านรอผลเลือดนะคะ เราจะมีจุดให้บริการนะคะ ภายในห้องนี้นะคะจะแยกออกเป็นสัดส่วนค่ะ ตามแบบ New Normal นะคะ เราจะมีการให้เกร็ดความรู้นะคะ โดยผ่านสมาร์ททีวีค่ะ หลังจากที่ท่านทราบผลเลือดแล้วนะคะ ท่านก็จะได้พบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อให้การรักษาและคำแนะนำที่เหมาะสมกับท่านต่อไปค่ะ หลังจากพบแพทย์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ท่านก็จะมาที่จุดบริการนัดหมายค่ะสำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องตรวจนรีเวชซึ่งเป็นการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ และห้องถัดไปนะคะจะเป็นห้องตรวจเต้านม จะเป็นการคัดกรองมะเร็งเต้านมค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่เน้นให้ท่านมีทักษะในการดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ เพื่อจะนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเพื่อสุขภาพประจำศูนย์สุขภาพดี wellness centre กันเลยค่ะ
มาที่จุดแรกนะคะ เราจะทำการประเมินค้นหาปัญหาพฤติกรรมสุขภาพ เพื่อให้คำแนะนำได้อย่างตรงจุดค่ะสำหรับมุมนี้นะคะ เราจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับโภชนาการ มีโมเดลอาหารนะคะ มีการสาธิตการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพ ให้ท่านได้ฝึกคำนวณแคลอรี่อาหารง่าย ๆ ค่ะ สามารถนำไปใช้ได้ที่บ้าน กับมุมกินดี สุขภาพดีค่ะ ที่ Wellness Center ของเรายังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ชื่อว่ากิจกรรม Good Food Good Life ค่ะ เป็นการสาธิตนะคะ แล้วให้ทุกท่านได้ร่วมประกอบเมนูเพื่อสุขภาพ ได้ฝึกคำนวณแคลอรี่ ได้ฝึกทำอาหารเพื่อสุขภาพด้วยกันนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะจัดเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เพราะว่ามีโปรตีนสูงและไขมันต่ำค่ะ และอีกหนึ่งมุมเรียนรู้ มุมนอนดีสุขภาพดี เป็นการจัดสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมการนอนอย่างมีคุณภาพค่ะ
สำหรับท่านที่ต้องการออกกำลังกายและบริหารร่างกาย เรายังมีมุม Fit and Firm โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกาย คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาที่เหมาะสมกับท่านค่ะ
สำหรับท่านที่หุ่นดีอยู่แล้ว ท่านที่ต้องการจะลดน้ำหนัก หรือท่านที่มีเป้าหมายต้องการมีสุขภาพดี ทางคลินิกของเรามีเครื่องมือที่จะจัดโปรแกรมให้ท่าน นั่นก็คือเครื่อง InBody ครับ พอได้ผลแล้วก็จะนำมาสู่การจัดโปรแกรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่เหมาะสม
ศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลก ตั้งอยู่ตำบลมะขามสูง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ใกล้กับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย จังหวัดพิษณุโลก ประมาณ 500 เมตร ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆ ดังนี้ค่ะ กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี